Shook it up. I never loved nobody fully. Always one foot on the ground.
ตีเอ็มเล่นสลาฟกันเรียนกันทั้งวันละเหนื่อยว่ะ
อืมอะไรนะ
สลาฟสลาฟ
เออเออเออแป๊บนึง เอ็มตื่นทำงานประจำเว้ย
แหม่
ค่ะค่ะ
ตบหน้าหันเลย
ค่ะค่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะรวยวะแม่ง
มึงคิดว่ากูรวยงั้นเนี่ยจนๆเหมือนกันหมดเนี่ยบ่นจนตัวดำแล้วเนี่ย
โอ้โห
ฮัลโหลแม่ ทำการบ้านอยู่
กันบ้าน
คณิตศาสตร์ไงคะ
เนียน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 ตลอด
แม่กินอะไรหรือยัง ไม่ย้ายหรอกแม่ อยู่ที่นี่ก็สบายดีออก
หน้าโคตรมันอะ
หอในไม่เอาหรอกน่ากลัว
ปรับยังไงเนี่ยให้มันขาว
เฮ้ยแม่กูไม่เห็นจะโทรมั่งเลยกูจะอดตายอยู่แล้วเนี่ยเงินไม่มีจะกินแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย
เออ กูนะมีโทรหาแม่ โทรไปทีไรอ่ะกงเหล้าตลอด ขอตังค์นะ ก็บอกไม่มีไม่มี
นิสัยมันดีแม่ อยู่กันมาตั้งนานอบายมุขไม่แตะเลย ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้มีบอล มึงจะเชียร์ทีมไหน มีบราซิลกับฮอลแลนด์เว้ย
เฮ้ยไม่รู้ว่ะ ไม่มีเงิน ไม่มีอารมณ์เชียร์ แต่กูว่านะ บราซิลชัวร์ฟันธง
ไม่มีอารมณ์ยังฟันธงได้อีก
เฮ้ยพรุ่งนี้หวยออกว่ะ ไปเล่นหวยดีกว่า กูมีเลขเด็ดเว้ย
เปล่า
จริงนี่
เอามาจากไหนวะ
แม่กูให้มาแม่กูให้มา
ไหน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 
เลขอะไรอ่ะ
สวยอาจารย์ดีอาจารย์ดี
กูจะซื้อ กูรู้สึกเหมือนกูจะรวยไงก็ไม่รู้
เฮ้ยซื้อด้วยดิ
ปอปอ
หวยออกแล้ววะ
เห็นหน้ากูเป็นกองสลากหรือไง
โอ้พูดอย่างนี้นะว่าโดนแดกมันแน่เลยว่ะอุตส่าห์นึกว่าจะมีตังค์ใช้สักหน่อย แม่งไหนว่าเลขเด็ดเลขเด็ด ขี้โม้
แล้วมึงมาซื้อตามกูทำหน่อยอะไรอ่ะแม่งเซ็งว่ะ
บริหารสมองกันไหมกูเป็นเจ้ามือเอง
อันนะชวนกูแต่ละอย่างเจริญนะงั้น
มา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  รถเร่งตาลบาด เฮ้ยคนกันเองมันเนี่ย
อ้ายเสีย
นี่แปดสองเด้ง
อ้ายเสียอีกแล้ว
เสียอีกแล้ว
เอาเปล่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 า
ไม่เอาพอแล้วว่ะกูไม่เล่นแล้วชิบหายเหลือเงินกินแค่สี่ร้อยเอง
เอา เอา
โหยเอ็มป๊อตว่ะ
เซ็งว่ะโอ้ไม่ป๊อตไม่ป๊อตหรอกพอแล้วไม่มีเงินแล้วว่ะไม่มีเงินเล่นแล้ว
ขาไม่ครบเลย งั้นเอางี้ตีหนึ่งมีบอลมึงกล้าพนันกับพวกกูปะ
ใครว่าพวกกูอ่ะมึงกล้าเปล่ามึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใครมึงกล้าพนันหรือเปล่าล่ะ เออแล้วมึงไม่เอาเงินไปทำอย่างอื่นไงวะ
น่าไม่ได้มาใช้ครั้งเดียวหมดสักหน่อย
เออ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 แล้วแต่ตามใจว่ะ
ดีดีจะเข้า
เฮ้ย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 เข้าแล้ว โอ้โหเซ็งว่ะโอ้
อะไรวะ
โอ้ยปอเล่นเซ็งเลยวะ ต้องเสียใจเว้ยโอกาสหน้ายังมีใหม่แต่ขอบใจนะให้ตังค์ใช้อะ หมดละ
นี่หน้าดำ
ทำไมมันดวงดีจังวะ ไอ้ตีเนี่ยไอ้ละมึงทีนี้กินแก่ผัดเผ็ดเลย
ฮัลโหล ใครคะ
สวัสดีครับน้องพัชราภาใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
คือน้องยังไม่จ่ายค่าเทอมครบตามจำนวนนะครับแล้วก็มันครบกำหนดแล้ว
ฮะ อะไรนะคะ หนูขอผ่อนผันต่อได้ไหมคะ
ไม่ได้นะครับน้องน้องผ่อนผันมาหกครั้งละ เอางี้ละกันวันนี้น้องมาหาพี่ที่ออฟฟิศนะครับ
ค่ะค่ะพี่ได้ค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องหาเงินมาจ่ายภายในอาทิตย์นี้แล้วนะคะมันเลยกำหนดแล้วค่ะพี่ต้องให้หนูบำเพ็ญประโยชน์นะคะห้าสิบชั่วโมงค่ะโดยที่พี่จะให้หนูเนี่ยมาช่วยประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์ไม่เล่นการพนันค่ะ ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ก็ต้องได้ละค่ะ
อ้าวเป็นไงปอรอดเปล่าวะ
มึงคอยดูนะ กูจะเอาเงินกูคืนให้ได้
Fuck you, fuck you very, very much. 'Cause we hate what you do and we hate your whole crew, so please don't stay in touch. Fuck you, fuck you very, very much. 'Cause your words don't translate and it's getting quite late, so please don't stay in touch. Do you get, do you get a little kick out of being small-minded? You want to be like your father, it's approval you're after. Well, that's not how you find it. Do you?